ถ้าลูกพูดจาไม่เข้าหูนะคะ ให้ฟังคลิปนี้ก่อนเลยนะคะ ตัวอย่างเช่น สมมติว่าลูกคุณเนี่ยอยู่ระหว่างอายุ3ถึง6 7ขวบนี้ แล้วอยู่ๆบอกว่าเนี่ยไปบ้านเพื่อนมาเนี่ยเพื่อนเพื่อนคนเนี้ยใหญ่กว่าบ้านเรา บ้านเพื่อนคนนี้ใหญ่กว่าบ้านเรา แม่ฉันสีผิว เข้มกว่าแม่คนนี้อะไรเงี้ยเอ้ยแม่เธอสีผิวคล้ำนะ แม่เธอสีผิวขาวอย่างเงี้ยค่ะ เราหลายคนก็จะไปบอกว่าเฮ้ยลูกอย่าพูดอย่างนี้นะโอ้โหนิสัยไม่ดีอะไรเงี้ยให้เข้าใจพัฒนาการของเด็กก่อนนะคะ ว่าถ้าเด็กอายุระหว่าง3ถึง6 7ขวบเนี่ยค่ะเขาจะมีการที่จะเริ่มเปรียบเทียบ แต่ความการเปรียบเทียบของเขาเนี่ยมันคือสิ่งที่เขาเห็น เขาไม่ได้คิดต่อว่าบ้านนี้ใหญ่บ้านนี้เล็ก เอ้ยฉันไม่มีความสุขมันไม่ใช่เหมือนผู้ใหญ่ แต่ว่าเขาเหมือนเห็นความแตกต่างใช้คำนี้ว่าเด็กจะเริ่มเห็นความแตกต่าง เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะดุคุณเข้าใจเขาก่อน แล้วคุณก็ค่อยสอนก็ได้ว่าพูดยังไงได้นะคะ เพราะว่าคุณครูแพทย์ไม่อยากให้คุณอะไปเขาเรียกว่าทำให้ลูกรู้สึกไม่ดีทำให้ลูกหรือไปใส่ ความคิดของเรา ซึ่งจริง ๆ มันก็อาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยให้กับลูก เพราะจริงๆอ่ะลูกอาจจะไม่ได้คิดว่ามันดีหรือไม่ดีเขาเริ่มเห็นความแตกต่าง เขากำลังเปรียบเทียบความแตกต่าง แต่เขายังไม่ได้ให้ความหมายว่าไอ้ใหญ่หรือเล็กเนี่ยมันดีหรือไม่ดี เพราะหลายครั้งเนี่ยการที่เขาให้ความหมายเข้าไปเนี่ยมาจากผู้ใหญ่หรือมาจากสังคมรอบข้างนะคะจริง ๆ เด็กอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้น ให้คุณเข้าใจสิ่งนี้ก่อน แล้วคุณจะเข้าใจลูกมากขึ้นค่ะ